Abstract Pattern Design Adobe Illustrator แพทเทิร์นลายเส้นง่ายๆนะครับ อันนี้มันเป็นการสร้างลายเส้นขึ้นมานะครับ ด้วยการใช้ เส้น ด้วยการใช้ shape แล้วก็มาสั่ง stroke นะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool นะครับ เลือก New Artboard จากนั้นก็จัดวางนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาที่ Rectangle Tool เข้ามาเลือก Rounded Rectangle Tool ก็คือ สี่เหลี่ยมที่จะมีมุมมนนะครับ พี่จะกดชิปค้างไว้เลือกสร้างสี่เหลี่ยม หนึ่งอันนะครับ สักประมาณนี้ สี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ มี fill เป็น none มี stroke เป็นสีดำ stroke มีความหนาที่6 point หลังจากนั้นเราก็เลือก สี่เหลี่ยมอันนี้ไว้นะครับ มาที่ Effect มาที่ Distort and Transform เลือก Transform ตรงนี้ติ๊ก Preview นะครับ ตรง Scale Horizontal พี่จะลดเป็น 80% Vertical ก็ 80% ก็คือเราต้องการที่จะ มีสี่เหลี่ยมที่มันลดหลั่นกันไป 80% นะครับ ทั้งหมดพี่ต้องการ 15 Copy เมื่อกี้ค่าตัวเลขแล้วนะครับ เราก็คลิกพื้นที่ว่างที่ใดที่หนึ่ง มันก็จะแสดงผลให้เราดูว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วเราก็กดโอเค หลังจากนั้นก็ให้นำ selection tool นะครับ มาวางแบบนี้ กดชิปค้างไว้แล้วก็จับหมุนนะครับ ให้ส่วนนี้ชี้ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ต่อมาก็เลือก ลวดลายเอาไว้นะครับ มาที่ Object นะครับ มาที่ Pattern แล้วก็มาที่คำว่า Make ตรงนี้นะครับ มันจะให้เราตั้งชื่อนะครับ พี่จะตั้งชื่อว่า Abstract นะครับแล้วกันนะครับ AB ส่วน ท้ายๆเนี่ยนะครับ พี่จะเลือกเป็น Brick by Raw นะครับ แล้วก็ Brick Offset ก็เป็น 1/2 นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าไปเลือกได้นะครับ Width เนี่ยนะครับ พี่จะ scroll mouse ลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปนะครับ จาก ที่ต้องการให้มัน ตรงนี้มันชนกันนะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาที่คำว่า hide hide เราก็ scroll mouse ลงนะครับ เพื่อที่จะลดเหมือนกันครับ ลดลงไป ให้ ทุกมุมมันมาชนกันนะครับ สักประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ Copy นะครับพี่จะเลือกเป็น5 คูณ 7ส่วน Overlap เนี่ยนะครับ พี่จะเลือก อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ Left in front ก็คืออันที่ 1 แล้วก็ Top in front แบบนี้นะครับ อันที่ 1 กับอันที่ 3 แบบนี้ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ มากดคำว่า done ครับ ตรงนี้เราลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้น เราก็มาดูกันนะครับ ที่จะเลือกที่เลือกมาที่ Rectangle Tool นะครับ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เลือกสร้าง background ที่ 1920 คูณด้วย 1080 ก็คือมีหน่วยเป็นพิกเซลนะครับ เท่ากับหน้า artboard เลยนะครับ เมื่อสร้างเสร็จก็กดโอเค จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard แบบนี้นะครับ stroke สั่งเป็น none หลังจากนั้นครับเราก็เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาเลือก ที่เราสร้าง pattern เอาไว้เนี่ยครับ มันชื่อ abstract นะครับ เราก็เลือกตรงนี้เลยครับ เราก็จะได้ abstract pattern สวยๆครับที่สร้างง่ายๆ แค่สร้างลายเส้นเท่านั้นเองนะครับ ส่วน pattern นะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ ใน swatches แล้วก็หรือไม่ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ถ้าหาไม่เจอก็ลองเข้ามาในถาดสีเนี่ยนะครับ ลองมาหาดูนะครับ ครับ Abstract Pattern Design Adobe Illustrator Pattern ลายเส้นง่ายๆ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ